กลุ่มชั้นความลับเป็นฟังก์ชันที่ใช้จำกัดสิทธิ์การเข้าถึงวาระการประชุมบางรายการ เฉพาะกลุ่มคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ โดยขั้นตอนการใช้งานมีดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ท่านคลิกที่ปุ่มสร้างกลุ่มชั้นความลับค่ะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมานะคะ ให้ท่านระบุชื่อกลุ่มที่ต้องการค่ะ เช่น เฉพาะผู้บริหารค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ท่านเลือกสมาชิกในกลุ่มได้เลยค่ะ โดยรายชื่อที่แสดงจะมาจากผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดในการประชุมครั้งนี้ค่ะ เมื่อดำเนินการขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ให้ท่านคลิกที่บันทึกเพื่อยืนยัน เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาให้ท่านได้เลือกใช้ในขณะดำเนินการประชุมค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในกรณีแก้ไขกลุ่ม ท่านสามารถคลิกได้ที่ปุ่มแก้ไขค่ะ แล้วสามารถปรับรายชื่อหรือว่าปรับชื่อกลุ่มได้ตามต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกบันทึกค่ะ ระบบจะอัปเดตข้อมูลกลุ่มชั้นความลับของท่านให้โดยอัตโนมัติค่ะ หรือหากท่านต้องการลบกลุ่มชั้นความลับ สามารถคลิกลบ และกดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อคลิกยืนยันการลบแล้วนะคะ ข้อมูลส่วนนี้จะถูกลบออกจากระบบทันทีค่ะ ขั้นตอนการจัดการวาระการประชุม ส่วนนี้เป็นโครงร่างทั้งหมดของการประชุมค่ะ โดยท่านสามารถเพิ่มวาระต่างๆได้ดังนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านคลิกที่เพิ่มวาระหลักค่ะ ให้เพิ่มชื่อวาระนะคะ เช่น เรื่องแจ้งเพื่อทราบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านเลือกชั้นความลับค่ะ ถ้ามีชั้นความลับให้ระบุเป็นชั้นความลับนะคะ หรือถ้าไม่มีให้ระบุเป็นปกติค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดเพิ่มค่ะ โดยท่านสามารถเพิ่มวาระได้ตามต้องการเลยค่ะ เมื่อท่านได้เพิ่มวาระเสร็จสิ้นแล้วให้คลิกที่บันทึกค่ะ ระบบจะบันทึกวาระหลักไว้ทันที และท่านสามารถกลับมาแก้ไขหรือลบในภายหลังได้ค่ะ และในแต่ละวาระท่านสามารถเพิ่มวาระย่อยได้ด้วยนะคะ เช่น เพิ่มวาระย่อยของวาระที่หนึ่ง ให้ท่านคลิกที่จุดสามจุดของวาระที่ท่านต้องการเพิ่มค่ะ และกดรายละเอียดนะคะ จากนั้นให้คลิกเพิ่มวาระย่อยค่ะ ให้ท่านใส่ชื่อวาระย่อยของท่านนะคะ และพิมพ์รายละเอียดวาระค่ะ ท่านสามารถเลือกผู้รับผิดชอบวาระนี้ได้ด้วยค่ะ และยังสามารถอ้างอิงวาระในการประชุมที่ผ่านมาได้ค่ะ โดยการกดคลิกเลือกชื่อการประชุมนะคะ ระบบจะแสดงการประชุมที่ผ่านมาของระบบค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ และสามารถเลือกไปอ้างอิงในวาระต่างๆของการประชุมนั้นๆได้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านกดบันทึกค่ะ และกดย้อนกลับนะคะ ระบบจะแสดงวาระย่อยที่ท่านได้เพิ่มไว้ค่ะ การแก้ไขนะคะ ท่านสามารถคลิกที่จุดสามจุดด้านหลังวาระที่ท่านต้องการแก้ไขได้ค่ะ หลังจากนั้นกดแก้ไขนะคะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมาให้ท่านแก้ไขค่ะ เมื่อท่านแก้ไขเรียบร้อยนะคะ ให้ท่านคลิกที่บันทึกค่ะ ระบบจะอัปเดตข้อมูลที่ท่านแก้ไขโดยอัตโนมัติค่ะ หรือหากท่านต้องการลบวาระที่ท่านไม่ต้องการใช้แล้วนะคะ ท่านสามารถทำได้โดยคลิกที่จุดสามจุดค่ะ และคลิกลบนะคะ และกดยืนยันค่ะ วาระที่ท่านเลือกลบจะหายออกไปจากระบบการประชุมค่ะ ไฟล์ประกอบการประชุม ท่านสามารถอัปโหลดได้ทั้งไฟล์เอกสาร รูปภาพ หรือวิดีโอ ขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อไฟล์ค่ะ การอัปโหลดขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านคลิกเพิ่มไฟล์ประกอบค่ะ และเลือกอัปโหลดไฟล์ที่ท่านต้องการค่ะ เมื่อเลือกไฟล์แล้วนะคะ ให้ท่านเลือกว่าต้องการให้ไฟล์นี้ไปอยู่ในวาระใดค่ะ และท่านสามารถเลือกได้ว่าจะให้ผู้เข้าร่วมประชุมดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้หรือไม่ โดยการคลิกที่เปิดให้ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ เมื่อท่านกดบันทึกแล้วนะคะ ระบบจะแสดงไฟล์ที่ท่านได้อัปโหลดลงมาในระบบการประชุมค่ะ และท่านยังสามารถจัดระเบียบเอกสารประกอบได้ โดยการคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการนะคะ และลากไปยังจุดที่ท่านต้องการนำไฟล์ไปไว้ค่ะ และท่านยังสามารถลากไฟล์เพื่อนำมาจัดเรียงข้ามวาระได้อีกด้วยค่ะ การแก้ไขไฟล์ประกอบสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ให้คลิกที่จุดสามจุดและคลิกแก้ไขนะคะ ท่านสามารถแก้ไขได้ดังนี้ค่ะ เป็นการเลือกไฟล์แก้ไข เลือกไฟล์ประกอบวาระต่างๆ หรือว่าเป็นการเปิดให้ดาวน์โหลดค่ะ เมื่อท่านแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านคลิกที่บันทึกค่ะ ระบบจะอัปเดตการแก้ไขให้ท่านโดยอัตโนมัตินะคะ หรือหากท่านต้องการลบไฟล์ค่ะ ให้ท่านคลิกที่จุดสามจุดเช่นกันค่ะ และคลิกลบนะคะ จากนั้นคลิกลบอีกครั้งเพื่อยืนยันค่ะ เมื่อท่านลบไฟล์แล้วนะคะ ไฟล์ประกอบที่ท่านลบจะหายไปจากระบบการประชุมค่ะ การแจ้งวาระการประชุม ให้ผู้จัดการประชุมคลิกที่การจัดการนะคะ และคลิกแจ้งวาระการประชุมค่ะ ระบบจะเปิดหน้าต่างสำหรับส่งอีเมลไปยังผู้เข้าร่วมประชุม ท่านสามารถส่งอีเมลไปยังผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดได้ หรือจะเลือกส่งเฉพาะบางคนก็ได้ค่ะ และยังมีช่องสำหรับเพิ่มรายชื่อผู้รับได้อีกด้วยนะคะ ส่วนในช่องรายละเอียดการประชุม ในส่วนนี้ระบบจะสร้างรายละเอียดขึ้นมาให้อัตโนมัติ ท่านสามารถเพิ่มคำอธิบายเพิ่มเติมหากต้องการได้ค่ะ เมื่อท่านได้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดส่ง เพื่อส่งอีเมลไปยังผู้เข้าร่วมประชุมที่ท่านเลือกค่ะ หรือหากท่านไม่ต้องการส่งอีเมล ท่านสามารถกดเลือกเปลี่ยนสถานะโดยไม่ส่งอีเมลได้ค่ะ เมื่อท่านกดส่งอีเมลไปยังผู้เข้าร่วมประชุมที่เลือกแล้ว ผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับอีเมลการแจ้งเตือนการประชุมทันทีค่ะ และในหน้ารายละเอียดการประชุมนะคะ จะเปลี่ยนสถานะเป็นแจ้งวาระค่ะ